บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ นารายณ์ปราบนนทก ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับครูยีนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูยีนค่ะจะพานักเรียนเข้าสู่บทเรียนวรรณคดีกันบ้างดีกว่าเนาะวรรณคดีวันนี้นะคะ ครูยีนจะนำเสนอเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ตอนนารายณ์ปราบนนทกเนาะอันดับแรกเรามาดูก่อนเลยว่าใครเป็นผู้แต่งนะคะ รามเกียรติ์ค่ะมีผู้พระราชนิพนธ์กษัตริย์ผู้พระราชนิพนธ์นะคะ มาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย แต่ว่าตอนที่เราต้องเรียนกันในชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะก็คือรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2นะคะหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั่นเองค่ะ ซึ่งที่มานะคะก็คือเป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่2นั่นเอง ซึ่งท่านพระราชนิพนธ์ขึ้นมาเพื่ออะไร คืออันดับแรกเลยค่ะ รูปแบบก่อนท่านพระราชนิพนธ์ขึ้นมาในรูปแบบของกลอนบทละครค่ะคำว่ากลอนบทละครแน่นอนใช้เล่นละครในค่ะ ในสมัยก่อนนะคะละครในเนี่ยจะมีให้เล่นแค่ในพระราชวังเท่านั้นค่ะแล้วก็เล่นเพียง3เรื่องเท่านั้นก็คือเรื่องรามเกียรติ์เรื่องอิเหนาแล้วก็อุณรุตแค่นี้นะคะที่เป็นจัดเป็นละครใน เพราะฉะนั้นเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกก็เลยถูกแต่งขึ้นมาเป็นกลอนบทละครเพื่อใช้แสดงละครนั่นเองค่ะซึ่งกลอนบทละครนะคะเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งคล้ายๆกลอนเลยเนาะถ้านักเรียนรู้จักกลอน8นะคะจะคล้ายๆกันแต่ว่าต่างกันตรงที่คำขึ้นต้นค่ะและจำนวนคำในวรรคแต่ละวรรคอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับ ความเห็นของกวีนะคะว่าถ้าเกิดว่าจัดคำนี้ไว้แบบนี้แบบนี้เนี่ยจะไพเราะก็ขึ้นอยู่ที่ดุลยพินิจของกวีเลยค่ะทีนี้เรามาดูกันว่ากลอนบทละครนี่มีลักษณะอย่างไรเนาะเรื่องรามเกียรติ์ค่ะกลอนบทละครอาจจะมีขึ้นต้นแค่2คำหรืออาจจะเป็น 4-5 คำเลยก็มีเหมือนกันค่ะซึ่งเขาไม่ได้ขึ้นต้นมั่วๆนะคะเขาจะมีคำของเขาเนาะถ้าเกิดขึ้นต้นด้วยคำแบบนี้แบบนี้จะจัดเป็นการกล่าวถึงตัวละครตัวไหนเขาจะมี ลักษณะเฉพาะของเขาเรามาดูกันเลยค่ะ คำขึ้นต้นของกลอนบทละครนะคะเป็นข้อสังเกตเลยเนาะถ้าขึ้นต้นว่าเมื่อนั้นนะเมื่อนั้นนะคะใช้ขึ้นต้นตอนที่กล่าวถึงตัวละครที่สำคัญของเรื่องหรือเป็นตัวเอกของเรื่องนะคะจะเป็นตัวละครที่จัดอยู่ในชั้นกษัตริย์แล้วก็ชั้นนางเอกพระเอกเท่านั้นนะจำไว้นะคะเมื่อนั้นใช้กับกษัตริย์พระเอกแล้วก็นางเอกเท่านั้นนะคะส่วนต่อไปค่ะคำว่าบัดนั้น บัดนั้นค่ะใช้ขึ้นต้นบทกลอนที่เมื่อกวีต้องการจะกล่าวถึงตัวละครที่ไม่สำคัญหรือเป็นตัวละครรองเช่นตัวเสนาตัวลิงตัวยักษ์ตัวตลกเป็นต้นค่ะและคำว่ามาจะกล่าวบทไป คำว่ามาจะกล่าวบทไปนะคะใช้ตอนที่เริ่มต้นเรื่องคือเริ่มตอนใหม่ขึ้นตอนใหม่เลยนะคะก็จะใช้คำว่ามาจะกล่าวบทไปกล่าวถึงใครนี่เป็นต้นนะคะทีนี้ถ้าครูยกตัวอย่างถ้าครูบอกว่าหนุมานล่ะถ้าครูต้องการที่จะกล่าวถึงหนุมานนักเรียนจะใช้คำว่าเมื่อนั้นบัดนั้นหรือว่ามาจะกล่าวบทไป คำตอบคือคำว่า บัดนั้นนั่นเองค่ะเพราะบัดนั้นใช้กับตัวละครที่ไม่ใช่ตัวหลักและอย่างเช่นพวกลิงพวกยักษ์พวกเสนาอำมาตย์เป็นต้นนะคะถ้าครูต้องการจะกล่าวถึงในที่นี้ต้องการจะกล่าวถึงขอเป็นพระรามแล้วกันถ้าเป็นพระรามนักเรียนจะใช้คำว่าเมื่อนั้นนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะคำว่ามาจะกล่าวบทไปนะคะก็ครูจะมีตัวอย่างให้ดูก็คือมาจะกล่าวบทไป ถึงนนทกน้ำใจกล้าหาญ ตั้งแต่พระสยมภูวยานประทานให้ล้างเท้าเทวาเห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นบทเริ่มต้นเลยคือตอนนารายณ์ปราบนนทกนะคะเริ่มต้นเรื่องเลยก็คือกล่าวถึงนนทกว่านนทกเนี่ยเป็นใครทำหน้าที่อะไรอยู่ในสวรรค์นะคะและต่อไปคือการยกตัวอย่างคำว่าเมื่อนั้นนั่นเองเนาะเมื่อนั้น เทวาสุราริศทุกทิสา สุบรรณคนทันวิทยา ต่างมาเฝ้าองค์พระสุรีค่ะเห็นไหมคะว่าเมื่อนั้นใช้กับตัวละครทั่วไปเป็นเทวดาที่ลำดับชั้นรองรองลงมาเนาะคือเทวดาสุราริศเทวาก็คือเทวดานะคะสุราริศก็คือเทวดานั่นเองสุบรรณก็คือพญาครุฑคนทันอะไรอย่างนี้เป็นต้นส่วนคำว่าบัดนั้นค่ะครูบอกไปแล้วว่าใช้กับตัวละครสำคัญอย่างเช่นพวกพงกษัตริย์แล้วก็พวกพระเอกนางเอกถูกไหมทีนี้มาดูบัดนั้นนะคะนนทกผู้ใจแกล้วกล้าไม่รู้ว่านารายณ์แปลงมาก็โสมนัสสาพันทวีบทนี้เอ๊ะทำไมคำว่าบัดนั้นเมื่อกี้ครูบอกว่าใช้กับตัวละครที่เป็นวงกษัตริย์ล่ะ ดูดีๆนะคะตรงนี้เขากล่าวถึง พระนารายณ์นะคะเขากล่าวถึงว่านนทกพบพระนารายณ์เพราะฉะนั้นเขามุ่งเป้าไปที่พระนารายณ์โดยเฉพาะตอนนี้ต้องตั้งใจจะกล่าวถึงพระนารายณ์เพราะฉะนั้นใช้คำว่าบัดนั้นถูกต้องแล้วค่ะ ทีนี้มาฟังเนื้อเรื่องย่อกันบ้างดีกว่าเนาะรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกค่ะจำไว้นะคะว่ารามเกียรติ์เนี่ยเขาจะมีเป็นหลายๆร้อยตอนเลยแต่ว่าตอนนี้เป็นตอนก่อนที่จะกำเนิดทศกัณฐ์ก่อนที่จะกำเนิดพระรามคือเริ่มต้นจากตอนนี้นั่นเองนะคะก็คือเขากล่าวถึงนนทกค่ะนนทกเนี่ยเป็นยักษ์ชั้นต่ำซึ่งทำหน้าที่ล้างเท้าให้เทวดาค่ะนนทกนะคะทำหน้าที่ล้างเท้าให้เทวดาอยู่ที่เชิงเขาไกรลาศค่ะซึ่งเชิงเขาไกรลาศเนี่ยเขาไกรลาศนะคะเป็นที่ประทับของพระอิศวรนะคะถ้าเทวดาหรือว่าใครผู้ใดเนี่ยต้องการขึ้นไปเฝ้าพระอิศวรต้องการขึ้นไปพบปะพูดคุยนะคะจะต้องขึ้นทางบันไดตรงนี้ตรงที่นนทกเนี่ยเขาอยู่และนนทกจะต้องทำหน้าที่ล้างเท้าให้เทวดาเหล่านั้นด้วยนะคะทีนี้เหล่าเทวดาเนี่ยสิคะเขาเนี่ยเกิดหมั่นไส้เกิดอยากหยอกล้อเกิดอยากแกล้งนนทกขึ้นมาเขาก็เลยบางครั้งนนทกพยายามตักน้ำล้างเท้าให้ก็บางคนก็ดึงผมนะคะดึงผมนนทกบางคนก็ตบหน้าบางคนก็หยิกแก้มบางคนก็ทำนู่นนี่นั่นคือ เป็นไปในทางที่ไม่ดีในทางทำร้ายร่างกายนนทกนะคะเขาโดนดึงผมจนหัวล้านไปเลยเนาะน่าสงสารเหมือนกันนะคะทีนี้นนทกค่ะเมื่อเทวดาโดนกระทำเป็นผู้ถูกกระทำนะคะหนักๆเข้าก็เลยทนไม่ไหวฉันจะต้องขึ้นไปเฝ้าพระอิศวรนะคะตัดสินใจดังนั้นนนทกก็เลยขึ้นไปเฝ้าพระอิศวรแล้วก็ไปกราบทูลว่า ตัวกระหม่อมเนี่ยมีกระทำงานปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมานานนะคะหลายแสนปีเลยเพราะฉะนั้นค่ะ สมควรอย่างยิ่งที่กระหม่อมเนี่ยจะขอพรจากท่านโดยขอนิ้วเพชรค่ะซึ่งนิ้วเพชรนี้นะคะมีอิทธิฤทธิ์ค่ะคือชี้เป็นชี้ตายหมายความว่าถ้านิ้วเพชรนี้ชี้ไปที่ใครนะคะคนนั้นจะต้องถึงแก่ความตายทีนี้พระอิศวรก็เลยพิจารณาดูบอกว่า ไอ้นนทกผู้นี้เนี่ยมันก็จริงนะอย่างที่เขาพูดเลยเขาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์มาตลอดเลยไม่เคยบกพร่องในหน้าที่เลยสมควรนะคะที่จะได้รับพรนี้เขาก็เลยประทานพรให้ค่ะโดยให้นิ้วเพชรแก่นนทกมาทีนี้ค่ะพอนนทกได้นิ้วเพชรนะคะก็เลยเกิดใจกำเริบค่ะเกิดฮึกเหิมเกิดเหิมเกริมว่าเรามีของดีอยู่ในมือแล้วนะคะเราเนี่ยไม่ต้องกลัวใครอีกแล้วล่ะ ทีนี้นะคะ พอนนทกได้นิ้วเพชรมาก็เลยกลับไปที่บันไดเขาไกรราชเหมือนเดิมนะคะไปรอเหล่าเทวดาที่จะขึ้นมาเหล่าคู่อริที่เคยทำกับเขาไว้นั่นแหละทีนี้พอเหล่าเทวดาขึ้นมาค่ะเขาก็เกิดแก้แค้นค่ะแล้วก็ชี้เทวดาคนนั้นคนนี้นะคะล้มตายเป็นจำนวนมากและที่สำคัญค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาถ้านนทกจำได้ว่า เทวดาคนนี้เนี่ยเทวดาตนนี้นะคะเคยรังแกเขาไว้เขาก็ชี้ไปจนเกิดความอลหม่านวุ่นวายค่ะสร้างความเดือดร้อนให้เหล่าเทวดานางฟ้าเนี่ยไปทั่วสวรรค์เลย จนมีเทพองค์หนึ่งค่ะมาเห็นก็คือพระอินทร์ค่ะพระอินทร์มาเห็นเหตุการณ์ที่นนทกเนี่ย ใช้นิ้วเพชรค่ะพยายามชี้นิ้วใส่ ชี้ทำให้คนนั้นคนนี้เดือดร้อนนะคะทำให้ผู้อื่นนี่เสียชีวิตพระอินทร์ก็เลยคิดว่าเอ๊ะใครหน้าที่เป็นคนประทานพรนิ้วเพชรนี้ให้แก่นนทกค่ะคิดแล้วก็เลยไปเฝ้าพระอิศวรนะคะ ว่า พระอิศวรท่านรู้ไหมว่าผู้ใดเนี่ยเป็นคนประทานนิ้วเพชรให้นนทกเพราะว่าตอนนี้นนทกใช้นิ้วเพชรนั้นใช้อำนาจนั้นในทางที่ไม่ถูกต้องคือไปเข็นฆ่าผู้อื่นนะคะทีนี้พระอิศวรก็เลยบอกว่า เราเนี่ยไอ้นนทกเนี่ยมันน่ะมาขอนิ้วเพชรกับเราเราก็เกิดสงสารเห็นว่ามันปฏิบัติหน้าที่ไม่เคยบกพร่องเลยแต่ว่ามันเนี่ยทำการใหญ่ใจเหิมเกริมค่ะไม่รู้จักเกรงกลัวอำนาจสิ่งต่างๆเนาะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีทีนี้พระอิศวรค่ะเวลาที่ท่านเนี่ยให้พรประการใดแก่ใครแล้วท่านไม่สามารถเอาพรนั้นคืนมาได้ค่ะ วิธีทางแก้มีทางเดียวคือต้องให้ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะลงไปปราบเพราะฉะนั้นค่ะพระเอกของเราก็คือพระนารายณ์นั่นเองพระอิศวรก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากพระนารายณ์ดีกว่านะคะทีนี้พอพูดดังนั้นแล้วนะคะพระอิศวรก็เลยเหาะไปหาพระนารายณ์นะคะซึ่งที่อยู่ของพระนารายณ์ก็คืออยู่ที่เกษียรสมุทรหรือที่เราเรียกว่าทะเลน้ำนมนั่นเองนะคะไปเข้าเฝ้าพระนารายณ์แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้พระนารายณ์ได้ฟัง พระนารายณ์ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพระนารายณ์จะลงมาปราบนนทกเองว่าแล้วพระนารายณ์ค่ะแปลงกายค่ะลักษณะของพระนารายณ์ครูบอกกันว่าพระนารายณ์เป็นเทพนะคะมีทั้งหมด4กรนะคะซึ่งแต่ละกรคือแต่ละมือเนี่ยเขาก็ถืออาวุธครบมือเลยนะคะทีนี้พระนารายณ์ค่ะก็เลยแปลงลงมากลายแปลงร่างนะคะกลายเป็นนางฟ้าสวยงามเลยทีเดียวชื่อว่านางสุวรรณอัปสรค่ะชื่อของนางฟ้าตนนี้คือสุวรรณอัปสรนะคะมายั่วยวนค่ะทีนี้พอนนทกเห็นแวบแรกเลยก็คือเกิดตกหลุมรักเกิดหลงในเสน่ห์เกิดหลงในความงามของนางสุวรรณอัปสรค่ะก็เลยพยายามเกี้ยวพาราสีพยายามเข้าไปจีบนางนะคะแต่ว่า นางบอกว่า ถ้าพี่จะจีบน้องพี่จะต้องรำน้องเนี่ยเป็นนางรำในพระอิศวรนะรำระบำอยู่ถวายท่านเนาะถ้าพี่จะมาฝากรักน้องจะมาจีบน้องง่ายๆนี่ไม่ได้หรอกพี่จะต้องมารำตามน้องก่อนน้องจึงจะรับรักนะคะนนทกหลงกลค่ะนนทกก็เลยบอกว่า เชิญน้องรำให้สิ้นท่าคือรำให้หมดท่าที่น้องมีเลยพี่จะรำตามน้องเองว่าแล้วนางก็เลยเริ่มรำค่ะเริ่มแรกก็คือท่าเทพพนมท่าพรหมสี่หน้านะคะรำไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งถึงท่านาคาม้วนหางนะคะท่านาคาม้วนหางคือท่าที่เอานิ้วนี่ชี้ลงไปปุ๊บที่ขานะคะซึ่งจำได้ไหมนนทกเขามีนิ้วเพชรถูกไหมทีนี้นนทกเลยเผลอค่ะเอานิ้วเพชรค่ะชี้ไปที่ขาของตนเองทีนี้ พอนนทกรู้ตัวว่าเอ๊ะฉันเอานิ้วเพชรชี้ขาไปที่ตนเองแล้วพระนารายณ์นะคะที่แปลงเป็นนางสุวรรณอัปสรก็กลับคืนร่างเป็นพระนารายณ์ตามเดิมทำให้นนทกรู้ว่าคนที่นนทกพยายามเกี้ยวพาราสีคนที่นนทกรำตามเนี่ยคือพระนารายณ์แปลงกายมาแต่ก็ไม่ทันแล้วถูกไหมแต่ในขณะนั้นนะคะนนทกไม่ได้ตายขาดใจตายโดยทันทีแต่เขาพยายาม กำลังใกล้จะตายแล้วลูกกำลังแบบใกล้จะแบบสิ้นชีวิตแล้วตอนนั้นนะคะลมหายใจสุดท้ายพอนนทกเห็นว่าเป็นพระนารายณ์นะคะก็เลยรู้สึก โกรธนะคะบอกว่าท่านเนี่ยเป็นพระนารายณ์เป็นเทพผู้เรืองฤทธิ์มีถึง4กรแต่ละกรมีอาวุธครบมือ ฉะไหนเลยนะคะจึงต้องแปลงกายลงมาเป็นสตรีมาใช้ความสวยงามเนี่ยมาหลอกล่อข้าพเจ้าด้วยหรือว่าท่านเนี่ยเกรงกลัวฤทธิ์ของนิ้วเพชรที่ข้าพเจ้ามีนะคะพระนารายณ์ก็เลยโกรธบอกว่า แกเนี่ยนะ ทำอะไรเนี่ยแกนี่ ต้องโทษตัวเองแล้วแหละเพราะแกหลงในอำนาจหลงในความงามนะคะแกได้นิ้วเพชรมาแกหลงในอำนาจทีนี้พอแกเห็นสตรีแกหลงในความงามทุกอย่างมันผิดจากตัวแกเองเอาล่ะถ้าแกคิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับแกถ้าแกคิดว่าฉันเนี่ยมีกรมีมือเยอะกว่าแกนะงั้นชาติหน้าฉันขอให้แกเนี่ยไปเกิดเป็น คนไปเกิดเป็น อะไรก็ได้ขอให้มี10หน้า20มือแต่ตัวฉันเนี่ยตัวพระนารายณ์เองเนี่ยจะขอไปเกิดเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดามีแค่2มือนะคะไม่มีฤทธิ์เดชอะไรทั้งสิ้นแล้ว พระนารายณ์นี่แหละจะเป็นคนฆ่าล้างทั้งตระกูลแกเลยพูดเสร็จนะคะพระนารายณ์ก็เลยขว้างตรีศูลค่ะไปตัดคอนนทกจนนนทกถึงแก่ความตายนั่นเองทีนี้ฟังเนื้อเรื่องจบแล้วลองทายสิคะว่าชาติต่อมาเนี่ยนนทกมาเกิดเป็นใครและพระนารายณ์มาเกิดเป็นใครเนาะ เฉลยค่ะนนทกค่ะมาเกิดเป็น ทศกัณฐ์เห็นไหมมี10หน้า20มือนะคะส่วนพระนารายณ์ค่ะเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาทศกัณฐ์สู้กับพระรามเพราะฉะนั้นเขาเลยเชื่อว่าพระรามนะคะเป็นร่างอวตารของพระนารายณ์นั่นเองเนาะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องเราได้ข้อคิดเยอะแยะเลยจากเรื่องนี้นะคะประการแรกเลยก็คือเรียนรู้จากนนทกค่ะนนทกเนี่ยปกติเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วแต่ว่าเขาได้อำนาจมาแล้วเกิดหลงระเริงในอำนาจนั้นนะคะและใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องเมื่อใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะก็จะทำให้สิ่งที่เราทำอำนาจที่เรามีกลับย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองค่ะ นนทกนะคะอาจได้รับความเห็นใจเพราะว่าถูกกระทำจำได้ไหมว่านนทกเขาไม่ได้เป็นคนเลวตั้งแต่แรกนะแต่เขาถูกกระทำจากผู้อื่นนะคะแต่นนทกเนี่ยมีใจกำเริบค่ะก็คือเหิมเกริมว่าได้อำนาจมาก็คือหลงอำนาจแล้วก็ไปแก้แค้นคนนั้นคนนี้จะทำให้พระนารายณ์เนี่ยต้องลงมาปราบนั่นเอง ทีนี้เรามาดูรสในวรรณคดีไทยกันบ้างดีกว่าค่ะในรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนะคะปรากฏรสวรรณคดีไทยดังนี้เลยก็คือ 1. เสาวรจนี 2. นารีปราโมท 3. พิโรธวาทังและ 4. สัลลาปังคะพิสัยนะคะซึ่ง4รสนี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรครูขออธิบายก่อนว่ารสในวรรณคดีหมายถึงเวลาเหมือนเวลาที่เราทานอาหารนะคะลิ้นของเรารับรู้รสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานมันก็ว่าไปเหมือนกับเวลาที่เราอ่านวรรณคดีเวลาที่เราอ่านหนังสือนะคะเราได้รับรสความบันเทิงต่างๆอย่างเช่นรสโศกเศร้ารสโกรธนะคะอารมณ์โกรธอารมณ์โศกเศร้าอารมณ์แบบว่าเหงาหรือว่าเป็นอารมณ์จีบเกี้ยวพาราสีนะคะเป็นต้นซึ่งวันนี้ค่ะครูยีนจะมาอธิบายว่าแต่ละรสเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วก็ปรากฏในเรื่องส่วนไหนบ้างนะคะเรามาดูกันเลยค่ะอันดับแรกเลยคือเสาวรจนีนะคะเสาก็คือสาวจำไว้ keyword ของเราให้จำว่าเสาคือสาวหมายถึงบทชมความงามของตัวละครค่ะสามารถชมได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นความงามของตัวละครที่เป็นผู้หญิงหรือความงามของตัวละครที่เป็นผู้ชายนะคะทีนี้ มันจะมีตอนหนึ่งจำได้ไหมที่ตอนที่พระนารายณ์แปลงลงมาเป็นนางสุวรรณอัปสรแล้วนนทกเกิดเห็นนะคะก็เลยเข้าไปจีบเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างบทนั่นแหละมาให้นักเรียนดูกันนะคะ เหลือบเห็นสตรีวิไลลักษณ์ พิษพักผ่องเพียงแขไข งามโอดงามแก้มงามจุไร งามในเนตรงามกร งามแก้มงามกันงามขนง งามองค์ยิ่งเทพอัปสร งามจริตกิริยางามงอนงามเอวงามอ่อนทั้งกายาเห็นไหมคะว่าเขาชมความงามของนางสุวรรณอัปสรว่าทั้งโอดก็คือปากส่วนนั้นส่วนนี้งามงามไปหมดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูรสต่อไปดีกว่าเป็นนารีปราโมทนะคะนารีปราโมทคือนารีแปลว่าผู้หญิงถูกไหมนารีปราโมทคือบทเกี้ยวพาราสีหรือจำง่ายๆเลยคือบทจีบนั่นเองเป็นบทที่ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะคะไปจีบตัวละครอีกตัวหนึ่งจำได้ไหมว่านนทกไปจีบพยายามจะไปจีบพยายามจะไปเกี้ยวพาราสีนางสุวรรณอัปสรนะคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยยกตัวอย่างบทนี้มานะคะก็คือโฉมเอ่ยโฉมเฉลา เสาวภาคแน่งน้อยพิษสมัย เจ้ามาแต่สวรรค์ชั้นใดนะคะ นามกรชื่ออะไรนะเทวีนี่เป็นบทที่นนทกนะคะพยายามพูดเจรจากับนางสุวรรณอัปสรว่า ทำไมเธอถึงสวยจังเลยเนี่ยเจ้าเนี่ยมาจากสวรรค์ชั้นไหนหรอนามกรคือชื่อเสียงเรียงนามนี่ชื่ออะไรนะคะประสงค์สิ่งใดประสงค์สิ่งอันใดจากใครรู้นะคะทำไมมาอยู่ที่นี่ ข้าเห็นเป็นปราณี มารสีจงแจ้งกิจจาก็คือว่า หนู เธอเนี่ยมาทำไมหรอเรานี่อยากจะรู้จริงๆเลยนะคะก็คือพยายามจะจีบพยายามจะชวนคุยพยายามเกี้ยวพาราสีนางสุวรรณอัปสรนั่นเองค่ะต่อไปเรามาดูรสวรรณคดีรสพิโรธวาทังกันบ้างดีกว่าเนาะพิโรธวาทังคือบทโกรธนะคะหรือบทที่เกี่ยวกับการประชดประชันเสียดสีบทตัดพ้อนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันค่ะส่วนที่ครูนำมายกตัวอย่างนะคะก็คือส่วนตอนที่นนทกเนี่ยถูกเทวดากลั่นแกล้งค่ะตอนที่เขากำลังล้างเท้าให้ก็เลยนึกโกรธอยู่ในใจนะคะทีนี้มาดูกันบัดนั้นนนทกน้ำใจแกล้วกล้ากลิ้วโกรธร้องประกาศตวาดมา อนิจจาข่มเหงเล่นทุกวัน จนหัวไม่มีผมติด สุดคิดที่เราจะอดกั้นนะคะวันนี้จะได้เห็นกัน ขบฟันแล้วชี้นิ้วไปคือคนขบฟันคือกัดฟันโกรธแบบกัดฟันนะคะ ทีนี้มาดูรสสุดท้ายนะคะก็คือสันลาปังคาพิสัยค่ะสันก็คือมาจากคำว่าโศกสันนั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะสันลาปังคาพิสัยจึงหมายถึงบทโศกเศร้าเสียใจตัดพ้อรำพึงรำพันนั่นเองค่ะอย่างเช่นตอนที่นนทกนะคะทูลขอนิ้วเพชรจากพระอิศวรค่ะนนทกเขาก็แสดงบทบาทว่าเขานี่มีความโศกเศร้านะคะเพราะว่าอยู่รับใช้มานานแล้วแต่ว่ากลับไม่ได้รางวัลอันใดจากพระอิศวรเลยเพราะฉะนั้นค่ะก็เลยแสดงบทโศกเศร้าออกมามาดูตัวอย่างกันนะคะ ผู้ใดทำชอบต่อเบื้องบาท ก็ประสาททั้งพรและยศศักดิ์ ตัวข้านี้มีชอบนัก ล้างเท้าสุรารักถึงโกดปีนะคะนี่คือตัวข้าก็คือตัวนนทกพูดกับใครจำได้ไหม พูดกับพระ อิศวรนั่นเองค่ะอย่าลืมว่าเขารับใช้พระอิศวรเพราะฉะนั้นเขาต้องไปขอพรพระอิศวรเนาะทีนี้พระองค์ผู้ทรงศักดาเดชค่ะไม่โปรดเกตแก่ข้าบทสี กรรมเวรสิ่งใดดังนี้ ทูลพลางโศกีรำพันนะคะโศกีคือร้องไห้คือพูดไปก็ร้องไห้ไปนั่นเองเป็นบทโศกของนนทกนะคะ ทีนี้มาดูคุณค่าของเรื่องกันบ้างดีกว่าเนาะว่าในเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนะคะปรากฏคุณค่าด้านใดบ้างเนาะด้านแรกเลยคือคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นั่นเองค่ะวรรณศิลป์คือคุณค่าทางด้านภาษาเราอ่านแล้วเราได้ความงามทางภาษาอย่างไรบ้างอันดับแรกเลยคือการดำเนินเรื่องนะคะการดำเนินเรื่องรวดเร็วจำได้ไหมว่าที่ครูอ่านให้ฟังว่ามาจะกล่าวบทไปถึงนนทกน้ำใจแกล้วกล้านะคะนนทกก็คือ เขาใช้การเดินเรื่องรวดเร็วคือแค่บทเดียวเรารู้แล้วว่านนทกเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรนะคะและการใช้คำชมความงามของนางเทพอัปสรนะคะคือการใช้ภาพพจน์นั่นเองเหมาะสำหรับการนำไปแสดงโดยมีการขับร้องและใช้ดนตรีประกอบนะคะคือเอาง่ายๆคือมันเหมาะสมอย่างยิ่งเลยที่เหมาะสมแล้วแหละที่แต่งขึ้นมาเพื่อเป็นกลอนบทละครนั่นเอง การซ้ำคำนะคะการซ้ำคำอันนี้ครูคิดว่านักเรียนอาจจะเคยได้ยินไปแล้วเพราะครูเคยอ่านไปแล้วรอบนึงถูกไหมการซ้ำคำหรือการใช้คำซ้ำนะคะเป็นการใช้คำเดิมซ้ำไปเรื่อยๆนะคะซ้ำก็คืออันดับแรกเลยคือเพื่อให้มันมีความไพเราะยิ่งขึ้นและแสดงความสามารถของผู้แต่งของกวีอีกด้วยนะคะอย่างเช่นการซ้ำคำว่างามนั่นเองค่ะในบทที่นนทกเนี่ยเห็นนางสุวรรณอัปสรแล้วก็เลยชมความงามของนางนะคะ เหลือบเห็นสตรีวิไลลักษณ์ พิษพักผ่องเพียงแขไข งามโอดงามแก้มงามจุไรนะคะ งามในงามเนตรงามในเนตรงามกร งามถันงามกันงามขนง งามองค์ยิ่งเทพอัปสรนะคะ งามจริตกิริยางามงอนงามเอวงามอ่อนทั้งกายาคือเน้นคำว่างามค่ะซ้ำไปเรื่อยๆเอาให้รู้ให้ผู้อ่านเนี่ยรู้เลยว่านางนี้มีความงามจริงๆงามไปทั้งกายาเลยนะคะต่อไปการหลากคำค่ะการหลากคำคืออะไรนะการหลากคำก็คือการเรียกพระอิศวรว่าพระสยมภูวยานนะคะพระอิสราธิบดีซึ่งนามเหล่านี้นะคะล้วนหมายถึงพระอิศวรเอาง่ายๆเลยการหลากคำก็คือ ใช้หลายๆชื่อใช้ชื่อเรียกหลายๆชื่อนะคะแต่ว่าทุกหลายๆชื่อที่เขานำมาเรียกเนี่ยก็ล้วนหมายถึงเทพองค์เดียวล้วนหมายถึงสิ่งสิ่งเดียวกันนั่นเองเนาะเรามาดูกันว่าในบทนี้นะคะมีการหลากคำในรามเกียรติ์เรื่องนี้มีการหลากคำ แบบไหนบ้างที่น่าสนใจและโดดเด่นนะคะ พระอิศวรเลยแน่นอนโดดเด่นมากเพราะเขาเป็นตัวหลักตัวละครหลักตัวหนึ่งนะคะก็คือ เขามีการใช้ชื่อแทนพระอิศวรว่าพระสยมภูวยานอย่างเช่นเมื่อนั้นพระสยมภูวยานเรืองศรีเป็นต้น เจ้าโลกานะคะเจ้าไตรโลกา พระอิสราธิบดี พระสุรีนะคะพระทรงยานเป็นต้น ต่อไปคือพระนารายณ์ค่ะพระนารายณ์ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าเขามีลักษณะเป็นยังไงมีสี่กรถูกปะทีนี้พระองค์ทรงสังฆทาธรทรงสังฆทาธรนะคะก็คือสังก็คืออาวุธชนิดหนึ่งของพระนารายณ์อยู่ที่มือหนึ่งแล้วก็คทานะคะก็เป็นอาวุธที่อยู่ในมือของพระนารายณ์เช่นกันเพราะฉะนั้นค่ะเขาใช้ลักษณะของพระนารายณ์มาเรียกชื่อท่านแทนนะคะก็คือพระองค์ทรงสังฆทาธรนะคะต่อไปพระสี่กรนี้ชัดเลยรู้เลยว่าเป็นพระนารายณ์ถูกไหมพระหริวงศ์ค่ะและพระจักราก็คืออาวุธของท่านก็คือเป็นจักรนะคะเป็นจักรที่เป็นหมุนๆน่ะก็เลยเรียกว่าพระจักราต่อไปมาดูพระอินทร์นะคะพระอินทร์ก็มีการหลากคำเช่นกันก็คือหัสนัยนะคะเจ้าไตรตรึงสาและองค์อมรินทราเป็นต้นค่ะ ทีนี้เราเจอบ่อยมากเลยก็คือสัมผัสพยัญชนะสัมผัสสระนะคะ สัมผัสพยัญชนะก็คือการใช้พยัญชนะตัวเดียวกันนะคะหรือที่อยู่ในมาตราเดียวกันเนาะเช่นขอไข่คอควายนะคะวางไว้ใกล้กันเพื่อให้เกิดเวลาที่เราอ่านออกเสียงเนี่ยมันมีความไพเราะนั่นเองมาดูกัน เป็นโฉมนางเทพอัปสร อ้อนแอนอรชรเฉลิมศรี กลายกรย่างเยื้องจรรี ไปอยู่ที่นนทกจะเดินมาเห็นไหมคะตัวหนังสือสีแดงค่ะอ้อนแอนอรชรอออสัมผัสอักษรใช้ออ่างเหมือนกันเนาะต่อไปคือกลายกรนะคะกกย่างเยื้องคือยอใช้ยอยักษ์เหมือนกันนั่นเอง ทีนี้มาดูคุณค่าทางด้านสังคมกันบ้างดีกว่านะคะคุณค่าทางด้านสังคมคือได้รับความรู้เพิ่มเติมเรื่องท่ารำแม่บทท่ารำแม่บทคือท่ารำมาตรฐานนะคะที่ถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ยจะแสดง โขนแสดงละครนะคะซึ่งเป็นละครในเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกเขาจะมีท่า เหล่านี้ซึ่งเป็นท่าที่มาตรฐานเลยต้องรำท่านี้เท่านั้นเราจะเรียกว่าท่ารำแม่บทนะคะซึ่งในนี้ปรากฏก็คือตอนที่นางเทพอัปสรค่ะเชื้อเชิญให้นนทกเนี่ยมารำตามนางไปดูกันค่ะว่ามีท่ารำอะไรบ้างเนาะท่ารำท่าแรกคือเทพนมนะคะเทพนมปฐมพรหมสีหน้า สอดสร้อยมาลาเฉิดฉิน ทั้งกวางเดินดงหงบิน กินนรินเลียบถ้ำอำไพ อีกช้านางนอนพมรเคล้านะคะทั้งแขกเต้ามาลาเพียงไหล เมขลาโยนแก้วแววไว มยุเรศฟ้อนในอัมพรเหล่านี้เป็นชื่อท่ารำทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะคือความรู้ความเชื่อทางด้านชาติภพกันมาดีกว่าเรื่องชาติภพปรากฏชัดเจนนะคะอย่างเช่นตอนที่พระนารายณ์เนี่ยโกรธนนทกว่าที่นนทกบอกว่าท่านนี่กลัวฤทธิ์นิวเพชรใช่ไหมก็เลยปลอมมาเป็นผู้หญิงแทนนะคะทีนี้พระนารายณ์ก็เลยบอกว่างั้นฉันให้แกเนี่ยไปเกิดชาติใหม่เลยนะให้มี10หน้า20มือนะคะแล้วให้เหาะเหินเดินอากาศมีอิทธิฤทธิ์ แบบเก่งๆไปเลยแล้วเรานี่จะไปเกิดเป็นมนุษย์มีเพียง2มือเท่านั้นนะคะก็คือบทนี้ที่ครูยกมาก็คือชาตินี้มึงมีแต่2หัตถ์ จงไปอุบัติเอาชาติใหม่ ให้10เสียน10พักเกรียงไกลนะคะเหาะเหินเดินได้ในอัมพรเนาะ วันนี้เราเรียนรู้ไปแล้วนะคะเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนะคะครูเชื่อว่า นักเรียนเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยรามเกียรติ์อ่ะเราดูแต่การ์ตูนอ่ะมันไม่สนุกนะ มันอาจจะสนุกก็ได้สำหรับบางคนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเรียนในบทเรียนมาอ่านตัวบทอาจจะน่าเบื่อก็ได้เป็นยังไงบ้างคะเรียนวันนี้ครูคิดว่ามันไม่น่าเบื่อเลยนะแล้วเนื้อหาของเขาดำเนินเรื่องเร็วมากเพราะฉะนั้นนะครูคิดว่า มันดำเนินเรื่องเร็วทำให้ผู้อ่านเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกทั้งก็ยังมีความไพเราะด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วครูเชื่อว่านักเรียน สามารถนำไปใช้ในห้องเรียนได้เนาะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันอีกนะครูอยากให้นักเรียนติดตามค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ